ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ ทีม ตีบอสนะครับ ด่านนี้นะฮะ เห็นเขาว่าใช้คุโรมุโจกันนะครับ น่าจะตีได้ดีที่สุด นะครับ หลักๆทีมที่ผมเห็นมานะจากจากของทางพี่จีนเขาเล่นกันนะครับ จะมีทีมพี่ดุก พี่พี่ดุกสาดน้ำนะครับ แล้วก็โยโตสับนะครับ สับแบบ auto เลย นะครับ แต่ว่า damage ก็ต้องแรงนิดนึงนะครับ ซึ่งโยโตมันสับทีละตัวก็อาจจะช้าหน่อย ส่วนพี่ดุกเนี่ยอาจจะแบบสับทีละ turn คุโรมุโจน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าจะ work ไหมนะฮะ ก็เลยเลยเดี๋ยวขอซื้อแต้มตัวนี้ก่อน ปึ๊บ สามอัน จัดไปนะฮะ ลุย ตัวละครที่ใช้กันจะมีน้องเซน อ่ะอันนี้ทีมพี่ดุกที่ผมลองใช้นะ จะมีน้องเซนฮิเมะ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อน น้องเซน อ่ะ น้องเซนหนึ่งตัว คุโรมุโจ อ่า เอ็นมุสุบิละกัน
お主らは運命で結ばれておるぞ。
แล้วก็ พี่มุโจ และอีกตัวหนึ่งตัวไหนดีอะ อีกตัวหนึ่ง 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 เอ้ากำ
因果の宴は梅地もし。
ไฟพอไหมเนี่ย
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。
มับเข้าไป ตั้งเป็น skill สาม มับเข้าไป ได้อยู่นะทุกคน ก็ได้อยู่นะครับ เออ มับเข้าไป เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ทั้งหมด เท่าไหร่นะครับ เอ็นมุสุบิยังไม่ได้ buff เท่าไหร่เลยนะ อ๋อ มันมี stack ด้วยเหรอ ห้าสิบ อืม โหย damage เกือบแสนอะ นี่ขนาดมิตามะแบบอุ้ยแสนแล้วทุกคน นี่ขนาดมิตามะของผมแบบ ไม่ค่อยอะไรนะ โหทีม buff สุดยอด ถ้าเกิดว่ามีน้องอันดนอีกสักตัวหนึ่งอะผมว่าได้ แสนหนึ่งทุกคน damage over มาก โอ้โห damage เป็นแสน แสนสองเลยปะเนี่ย โห damage over มาก นี่ขนาดมีตามะไม่ค่อยแรงอะเนี่ย เกลือๆ buff ซะโหดเลยอะ ไฟมีกันหมดนะครับ ทีม buff auto ไฟ เก้าสิบเก้า stack stack เยอะเกิน กี่ล้านละเจ็ดแปดล้าน โอเค สรุปว่าบัฟที่พ่องูเนี่ย เก้าล้านนะครับ สิบล้านยัง เก้าล้านเจ็ด สิบล้าน อีกหนึ่งนาที จะถึงไหมเนี่ยยี่สิบล้าน ถึงไหม สิบเอ็ดล้าน ไม่น่าจะถึงนะ ผมว่าไม่น่าจะถึง สิบสองล้านละเอ้ยอาจจะถึงก็ได้นะ สิบสามล้านไม่ถึงทุกคน น่าจะได้ประมาณสัก สิบห้า สิบหกล้านนี่ก็โอเคแล้วนะ หมับเข้าไป หมับเข้าไป สิบสี่ล้านนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้า เกือบแสนสองไง สิบห้าล้าน สิบหกล้าน เอ่อ ประมาณสิบหกล้านนะครับ หมับเข้าไป สิบเจ็ดถึงไหม กี่ล้าน ไม่ถึงสิบเจ็ดล้านนะฮะ อันนี้เท่าไหร่ กี่ล้าน อุ้ย สามสิบห้าล้านแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองไม่เอาพ่องูดูนะ ผมจะใช้อันดนนะครับ เอาอันดนมายืน อันดน อันดน ถ้าเป็นอันดนเนี่ย ผมว่าน่าจะ น่าจะยืนได้ปรับ บัฟเพิ่มได้อีก มับเข้าไป
人魚の歌声が N 字し。
อันดนมาก่อนปะ
縁は強要するものでも
เซเม
妥協するものでもない。
มับเข้าไป โอ้ดูสแต็ก <laughs> เยอะมากครับ เดี๋ยวดูรอบนี้จะได้ทั้งหมดกี่ล้าน โอ้ยอันดน มาเสีย เสียปะเนี่ย ดูดิ มันเสียรอบปะเนี่ย เสียเวลา โห สแต็กเร็วมาก มับเข้าไป แปดสิบแปดล้าน โอเค อันโดนเต็มแล้วครับ ร้อยสแต็ก แต่ยังขาดน้องเซนฮิเมะ ล้านแสนหนึ่ง แสนหนึ่งหนึ่ง แสนหนึ่งเจ็ดละ แสนหนึ่งเก้า เฮ้ยแปลว่า damage ยังได้อีกแสนสองแล้วทุกคน ฮิตแล้วแสนสอง <laughs> โอ้โคตรเยอะเลยแสนสามแสนสามก็มา แสนสามแล้วอะ เก้าสิบเก้า stack อยู่ที่แสนสาม ก็ buff ขึ้นมาได้ประมาณหมื่นหนึ่ง ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะมากนะ ส่วนตัวก็ยังแบบเฉยๆอะ แสนสามเห็นปะประมาณแสนสาม เอออย่างเยอะเลย ฮิตละหนึ่งแสนสามนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างดี stack เก้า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 หนึ่งร้อย full buff นะฮะ เพื่อน้องตัวเดียว เออสิบล้านแล้วอะแป๊บเดียวสิบล้านละ ใกล้แล้วยังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวดูว่า หนึ่งนาทีเนี้ยจะทำให้เราได้เร็วขึ้นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าอาจจะได้ใกล้ๆเดิม นะครับประมาณประมาณสิบห้า สิบหกล้าน ก็โอเคละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสมากเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเอา buff ขนาดนั้นเอาแค่น้องเซนกับเอ็นมุสุบิสองตัวก็ก็พอแล้วนะจริงๆอะ เออมันจะได้ไม่เสียเวลาในการแบบจ้วงด้วยนะ สองตัวนี้ก็เกินไปละ เนี่ยมันไม่ได้ turn เนี่ย ดูดิ สิบห้าล้านสิบหกล้านอ่ะเต็มที่สิบเจ็ดล้าน มับเข้าไปสิบเจ็ดล้าน ทำไมมันดูเร็วกว่าเดิมอ่ะจริงๆมันไม่น่าจะเร็วกว่าเดิมนะ สิบเจ็ดล้าน ประมาณสิบเจ็ดล้าน อืม นี่คือเต็มที่ที่ที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองใช้แบบ ใช้ buff แค่สอง buff ดู ผมจะไม่เอา จะไม่เอาน้อง ไม่เอาชูดีกว่านะ ไม่เอาชูไม่เอาชู เอาเป็น อ่ะ น้องนี้เข้ามา ดูว่าอย่างนี้จะไหวไหม ดูสอง buff นะครับ มีแค่สองตัว
我が必ず
ถ้าใครไม่มีเอ็นมูสุบิ
お主を幸せにしてみせよう。
ใช้จูเทนแทนก็ได้นะครับ
我を
มับเข้าไป เอ้าไม่ถึงไม่ถึง เผลอๆสักพัก
縁は強要するものでも妥協するものでもない。
หนักกว่าเดิมอีก โอเค ช้ากว่าเดิมอีกนะฮะ
我を甘く見るな。
สอง buff ไม่มีเรื่อง speed ยังไงก็ต้องมีชูนะ ดูท่าแล้ว มับเข้าไป มับเข้าไป ตายทีละตัว มับเข้าไป มับเข้าไป สี่แสนเองเหรอ โอเค สองตัวถือว่าเล่นเล่นได้อยู่นะครับ
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。どんなに遠い道のりでも
แต่ว่ายังไม่ยังไม่โอเค
我は必ず縁を結びに行く。
มับเข้าไป อ้ามันจะสลับกันอยู่เงี้ย damage ไม่ถึงขั้นเหรอเนี่ย ห้าหมื่น อุ้ยหายไปสองตัว damage หายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> เกินไปปะ โอเค เดี๋ยวเราดู stack น้องเต็ม เออ มันจะสลับอยู่อย่างเงี้ย ไม่ตาย
我が必ず
งานหยาบแล้ว ถ้าไม่ตายนี่คือ
お主を幸せにしてみせよう。
น้องเซนอย่าดึงเสาสิลูก มับเข้าไป หกแสนละ โอเค เจ็ดแสน เจ็ดแสนสอง เหมือนจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ อืม เกือบครึ่งเลยอะ หายไปประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง damage เยอะมากเลยนะ อ่ะเนี่ย หกล้านเองอะ จริงๆมันต้องตีได้ประมาณสักสิบ สิบห้าล้านถึงจะดี สรุปว่าทีมเมื่อกี้ดีกว่านะครับ ที่มีชูเทนด้วย อืม แล้วก็มีอันดอนด้วย ก็คือโอเคละ ทีม full buff อือหือ สับอย่างมัน สิบล้านขึ้นไปก็โอเคนะครับ อย่างน้อยๆก็ปลอบใจนิดนึง <laughs> สิบสองล้าน อ่ะอ่ะถือว่าไม่แย่ สิบล้านขึ้นไปก็โอเคแล้ว สิบสามล้าน โหลดไปเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เท่าไหร่ สิบสี่ล้าน โอเคนะครับ ลดมาประมาณ สองสาม ล้าน อืม ก็นิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทีม เดี๋ยวให้ดูมิตามะของมุโจนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงที่ผมทำมา ทำมาแบบเกลือๆนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เก่งมากนะครับ แค่ลองมาไว้เล่นเฉยๆ ผมรู้ว่าตัว buff มัน buff เกินอยู่แล้ว เนี่ยมิตามะประมาณนี้เลย เนี่ย crit damage สองร้อยสี่สิบเจ็ดแบบโง่ๆเลยนะครับ นะครับ เห็นปะ คือแบบมิตามะเกลือ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีเวอร์เลยนะ เห็นปะ ค่อนข้างจะเกลือ ประมาณนี้ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครมีตัวไหน ก็สามารถ นำไปเล่นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีครบทุกตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอหลังๆมันจะบัฟเอง โดยเฉพาะน้องเซนกับน้องเอ็นมุสุบินะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งก็ยัดลงให้หมดเลยนะครับ ตัวบัฟลงให้หมดเลย นะฮะสำหรับวันนี้ ขอตัวไปละนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ